ครับผมสวัสดีทุกท่านครับไปอยู่กันในช่อง อาร์ตนิเคอิ นะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางอังกฤษนะครับ อังกฤษประจำคืนวันที่ ยี่สิบสาม นะครับ เมื่อคืนอังกฤษเจาะ สามสิบเก้า ถูกตรงนะครับ ไงลองพิจารณาดูวันนี้เนาะว่าจะตามหรือไม่ตามไงเข้ามารับชมแล้วก็ดูเป็นแนวทางได้ครับผม ครับ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปของผมครับกรุณากดติดตามกด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งครับกริ๊งกริ๊งนะครับ <laughs> แล้วก็กรุณาอย่ากดข้ามโฆษณาเนาะ ใครคิดดีทำดีได้ดีครับ ใครคิดดีกับผมกับช่องผมขอให้ร่ำให้รวยถูกหวยเด้งๆทุกวันนะครับ ถ้าใครคิดไม่ดีก็ในทางกลับกันครับ ก็คิดดูเอาแล้วกันนะครับ ไม่ชอบไม่ต้องเข้ามาดูนะครับ โอเคนะครับ เข้าใจตรงกันเนาะ โอเคครับ อังกฤษขอให้เดินต่อไปวันที่สามติดต่อกันนะครับ โอเค อังกฤษ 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 อังกฤษเด่นอะไร โอเค อังกฤษเด่นศูนย์สองครับ ชอบศูนย์มากกว่าสองครับ ชอบศูนย์ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ เจาะครับ หนึ่งศูนย์ สองศูนย์ สี่ศูนย์ หกศูนย์ แล้วก็ แปดศูนย์ เก้าศูนย์ ครับผม ร้อยใส่สองครับ ครับ ลองพิจารณาดูครับ สำหรับอังกฤษคืนนี้นะครับ อังกฤษยังออกผลกี่โมงนะ อังกฤษก็นู่นน่ะ ห้าทุ่ม ห้าทุ่มสี่สิบ เมื่อไหร่อังกฤษจะปรับเวลาก็ปรับเวลาเป็นปกติผมก็ไม่ทราบได้เนาะ ยังไงก็ลองติดตามไปเรื่อยๆนะครับ สำหรับอังกฤษ ใครชอบเล่น ใครชอบเล่น ใครเล่นครับ ใครไม่ชอบเล่นก็เข้ามาดูเฉยๆครับ นะ เข้าใจตรงกันนะครับ เป็นผมว่าเป็นแนวทางเนาะ ถ้าไม่ชอบไม่เป็นไรครับ ไม่ต้อง dislike นะ แค่ไม่ต้องชอบ แค่ไม่ชอบก็ไม่ต้องเข้ามาดู <laughs> เข้าใจตรงกันนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปต่อไปเยอรมันนะครับ เยอรมันเมื่อคืนเป็นหุ้นเดียวที่หลุดนะครับ เมื่อคืนเยอรมันเป็นหุ้นเดียวที่หลุด เฉียวไปเฉียวมาเมื่อเฉียวไปเฉียวมาเยอรมันเมื่อคืนเยอรมันนะ ครับ โอเคครับ ขอให้ร่ำรวยรวยถูกหวยกันทุกท่านนะครับ เดี๋ยวมาเจอกันเยอรมันครับ สวัสดีครับผม